สวัสดีครับ เราจะมาทำ Q&A นะครับ ซึ่งที่ผมโพสต์ไว้เลยนะครับ ผมจะทำ Q&A คอมเมนต์ใต้นี้เลยเดี๋ยวไปตอบนะครับ อ่ะสอนนี่ อ่ะอย่างแรก คิดว่าทางจะทำซีรีส์ไหมก็ไม่น่าจะทำแล้ว แต่ก็มีซีรีส์ใหม่มาอีกสองซีรีส์นะ เป็นซีรีส์ Supercut ที่จะมีตัวกลางตัวแฝงแล้วก็ผู้ดีนะครับ เป็นสามซีรีส์พอดีเลยนะครับ ครับแล้วก็วิ่งหนีเนี่ยซีรีส์หนึ่งนะครับเราจะมีสี่ซีรีส์พอดีเป๊ะเลยนะครับ ครับก็จะเดี๋ยวก็จะเล่นตัวแฝงให้ดูอีกหนึ่งนะครับ กูอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ ข้อต่อไป ชอบ Skibidi Toilet จักรวาลไหนสุดครับ ที่ผมชอบสุดนะครับ คงจะเป็น จักรวาล อะไรนะ จักรวาลสไปเดอร์รันนะครับ เออไม่ใช่จักรวาลมอนเตอร์อัพซอมบี้นะครับ ครับนะครับซึ่งมันจะเนี่ยมีซอมบี้เมสซีพีนะครับผมน่าจะชอบสุดแล้วนะครับและอีกจักรวาลนึงก็คือ The Fuck Boom นะครับ แต่เราจะไม่พูดนะครับเราจะ ที่ชอบสุดกันนะครับ ชอบเผ่าไหนมากสุดครับ Speakerman หรือ Cameraman TV Man ส่วนผมตัวนะครับผมชอบ เผ่า Speakerman มากที่สุดนะครับ ครับยิ่งที่รองที่สุดเท่สุดอันตรายสุดเมียสุดเชียบสุดชาร์ปเนี่ยผมยิ่งชอบเลยนะครับผมต่อไป ชอบอนิเมะเรื่องไหนที่สุด เรื่องที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็นเทพศาสตราอากาโมโตะนะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้ครับเทพศาสตราอากาโมโตะ เป็นอนิเมะที่ผมชอบสุดแล้วนะครับ
เจ็ดศาสตราอากาโมโต้
เทพศาสตราอากาโมโตะ spoil อนิเมะเกลียด Skibidi Toilet ตัวเอ้ยเกลียดตัวอะไรใน Skibidi Toilet ตัวที่ผมเกลียดอะเนาะ ก็น่าจะเป็นSkibidi ผมที่ผมไม่ชอบสุดในจักรวาล Skibidi อะ อะไร ก็น่าจะเป็น
พูดคนกัน
ก็น่าจะเป็น ไอ้เจ้า ก็น่าจะเป็นไอตัวไหนแล้ววะ ตัวแล้ววะ ไอหัวเมงอะ ไอ Doctor Skibidi Toilet อะคิดว่า Titan Cameraman รอดไหม จะไปรู้เหรอครับ ผมตัวผมเองยังไม่รู้เลย มีแค่คนเดียวที่จะรู้นะครับที่จะถามสิว่าตอน มีแค่คนเดียวที่ผมจะรู้นะครับ ก็คือ คนเดียวที่จะรู้นะครับก็คือ คุณ The Fick Boom นะครับ พูดคำหยาบไม่ได้ The Fuck Boom นะครับ ครับ ครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะรอดเลยนะ อยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ครับ แต่ผมจะอีกทีนะครับ คิดว่าจะทำซีรีส์อะไรอีกไหม มันเหลืออีกสองซีรีส์ที่ผมจะทำนะครับ ครับ แล้วจะมีอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมคิดว่าจะทำหรือไม่ทำดีนะครับ ทุกคนช่วยโหวตมาหน่อยครับ ว่าจะทำหรือไม่ทำในใต้นี้เลยนะครับ ว่าผมจะทำซีรีส์นี้ดีไหม ผมจะบอกชื่อไปก่อนนะครับ ก็คือ ซีรีส์จักรพรรดิแห่งความมืดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ทุย เออ ซีรีส์จักรพรรดิแห่งความมืดนั่นแหละ คือจะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ ครับ แล้วก็ไม่ได้จักรวาลไหนสุดนะครับ จะชอบจักรวาล Zombie Universe นะสุดนะ ชอบเผ่า Speakerman สุดนะครับ ชอบเมเมไอศาสตรากามาโตสุดนะ เกลียดตัวไหนบ้าง ผมเกลียด Doctor Skibidi Toilet นะครับ คิดว่า Titan Cameraman รอดไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่า Titan Cameraman รอดไหม แต่ผมขอหวังให้รอดเถอะ เป็นไททันอันดับ 2 ที่ผมชอบสุดแล้ว อันดับ 3 ก็น่าจะเป็น Titan TV Man 4 ก็ Clockman and 5 ก็ไตรไททัน คิดว่า จังหวัดอะไรนะ ผมย้ำอีกทีว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งบ้านเกิดจริงผมก็อยู่นคร เมืองคอนนะครับ เอากลางเมืองเลย ผมก็เคยไปเลยนะ คุ้นชินกับสถานที่ดี ผมก็เคยไปเล่นที่กลางเลยนะครับ เล่นกับพี่ ผมชอบมากตอนที่พี่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ Q&A นะครับ ครับ ซึ่งเราจบยังไงนะ อ๋อ เราจบแบบพูดอยู่นะครับ ซึ่งฝากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม